ต้องจะไปลงมันให้หรือ คนไปคนมาเรียเธออะ
หางมันตัวจิ้มไปเลย จิ้ม
เอาชิมแล้วตัวชิมถือปากตัวเขาชิมแล้วมั้งตัวเดียวนี่
ไป
เอาให้จับให้
เดี๋ยวชิมครับ เดี๋ยวใส่ใบกะเพรา
โอเค
เดี๋ยวเอาใบกะเพราให้ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเมนูอีกเช่นเคย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ครับเชฟยะ นี่ กำลังสิตำเครื่องครับผม หอมแดง
หอมแดงหอมแดง
ข้างหม้อไว้เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นเมนูแรก ก็คือ
ไอ เอาจังเอาสมยังนี่
ต้มมะขามแล้ว
สมทามเนาะ
ต้มยำต้มปลากดนะครับต้มส้มปลากดนะครับ ใส่ต้มยำบ่
เอาท่านเอาต้มมาม่าท่านกัน
มัน มีทำใส่มันมีอยู่ไง
เกี๊ยวเอาเกี๊ยวน่ะ
บอกข้าวนอกต้มยำไง
ไอ้ส้มอันส้มๆนะ
ข้าวนอกต้มยำ
บอกเอารสดีพ่อ
นี่ครับ ที่เป็น ต้มส้มปลากด ตอนนั้นมกหม้อครับนี่มาเปลี่ยนเป็น ต้มส้มปลากดโอ้หัวใหญ่ครับ อย่า คั่วเรียบร้อยครับผมติดตามด้วยพี่น้อง นี่ พริกใส่บ่พริก
ใส่ตามที่
นี่นะครับเชฟ สั่งตรงมาเลยดีครับนี่ ว่า
พริกครับตามพริกครับ
ตามพริกต่อเลย
โอ้ยตก
จางมันอ่อนไหมมันแข็ง ปรุงเครื่องครับ ไป รสดี
หอมนัวหอมนัว กักกินเนี่ย จักเดือน เครื่องเดือนบอกได้ว่าเครื่องเดือน
ว่าจะรุมแป๊บเดียวก็หมด ใส่เข้าไป ของแซ่บ
ใส่ลายเสียบลาย โอเค รอน้ำเดือดครับใส่ปลา เทลงอีกเล่นเว้ย
เทลงเลย รอน้ำเดือดอย่างเดียวครับผม นะครับหัวเดียวก็จะเตรียมหม้อแล้วล่ะ อย่า
หั่นเขาหั่นเลยเนี่ยหั่นออกเลยเนี่ย
บ่
หั่นเป็นอันนั้นตรงทองมัน จับเลย หมอ
โอ้พอดีเด้งเอาว่านะพอดีป่ะ
มาถึง
นี่แหละ
ตั้งคุย
อ้าวปิดฝาต่อ
เอ๊ะฝาครับ อ๋อ
จิ้มเปิด นี่ อู้ตรงๆนี่แต่ว่าน้ำไหม
น้ำมะขามเลย
เออ
ตัวที่มั้ง เดี๋ยวเขา
ใส่ใบกะเพราป่ะ
เออมีใบของเขาใบ
มีเดี๋ยวเอามาให้
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ชิมไม่ชิมเพราะอย่างมันเปื่อยนะเขาเลย ปิดไว้ เดี๋ยวนะ นี่ใส่วะ
อันไหน
ไข่มันอยู่
ไข่ปลา ไข่ปลา
ไม่เห็นเลยต้องแบบไปลงมันให้รู้ คนไปคนมาเรียเลยอ่ะ
ทางมันตัวจิ้มไปเลย จิ้ม
เอาชิมแล้วตัวชิมถือปากตัวเขาชิมแล้ววะตัวเราดิ
ไป
มาจับไป
เดี๋ยวชิมครับ เดี๋ยวใส่ใบกะเพรา
โอเค
เดี๋ยวเอาใบกะเพราให้ โอ้แซ่บมาก มาแล้ว ครับ นี่
มาแล้วบังมาแล้วบัง
โยโปะนี
เหมือนเดิมเหมือน่เดิม โอ้โห
เฮ้ย
ต้มปลา
ปรากฏ
ไอ้มะขามมันเข้ม บังไปนั่งทางนู้นผม ให้ผมอยู่ทางนี้
ที่มาจองที่
เอา ตักได้เพื่อน
มา นั่นแหละเอา พัดลมที่มันไฟแต่ว่าพัดลมอ่ะ
ยังวะ
ลมดิ
เลข 3
ก็ยังมันจีห่างเลย เอาเบอร์3เลย
เออนะ
ไอตัวนั้นมันเริ่มอ่อน
ไอ ตัวสี่เหลี่ยมข้าปลาตัวข้างหลัง
บ่
สื่อว่าใส่หมุนบอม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 อยู่เลย
กับปลา
แม่นบ่
ซื้อกับปลามาเก็บ
บางแก้วนะ โอเค
อร่อยครับใส่ ใบกะเพรานำเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอ้ยเมนูแรกเด้อนี่เอาไหมฮักเอา เอาเลย
เน้นเน้น เนื้อเน้นเน้น หัวใหญ่ๆ
หัว
หัวใหญ่ๆ
หัวไหม
เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวหัวยังว่าปรากฏน่ะพูดถึงอ่ะถามว่ามันอร่อยไหมมันเนื้อมันอร่อยแต่ว่า
ก็บอกผ่าครึ่งเนาะ
มีดอยู่ห้องมันเล็กเนี่ย
โอ้พี่มาเอาอีโต้มาแล้วลืมหาอีโต้ก็มี
ก็มีดก็ซื้อไปไปทิ้งอยู่ไหน
มันวะ อันไหน อันนั้นนะผมกลับบ้านแล้วผมวันนั้นผมไว้ในห้องผมไว้ในรถเนี่ยเขาตรวจค้นรถผมก็เลย เอา
เออตะขาอ่อนไป
ออก นี่เดียวนี่
เอาน้ำมาน้ำ
เห็นปะ
ไม่สด ลองข้อเลยไหมเว้ย
<laughs>
นี
ขา
่
อ่อนขาอ่อนต้มเลยขาอ่อน
ขาอ่อน
ต้นขาที่
นี่ครับ
อ่อนแล้วก็ปอกอ่ะมั้ง
นี่ก็ต้มใส่ขาอ่อนขาวๆคือ
ว้าย จวดจัดจวดจัด
จวดจัด
มาพี่น้องมาพี่น้อง
อืม
ไปแล้วเชิญแล้วใช่ไหม ได้ปะจ๊ะ
เอาละ
ว่าตอนนั้นแล้ว แกมปลากด
ตก มันก็ยังไม่เห็นเลยไอ้ ข้าวอะ ไอ้ต้นข้าวอ่อนหนา
จัดดิ เอาเลย
เอาเลยบังเอาเดี๋ยวผมจะ
นั่นแหละ
เพื่อนผมนำคลิปเดียว
อืม
ทั้งเลียวทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ลงหมดทุกแพลตฟอร์ม
โอ้โห
ไปเลย
ไข่ด้วยนะเนี่ย
ดวงดีแล้ววะ
นี่เน้นๆ
แม่นแม่น
นี่
ช้อนแม่น
ส่วนหมานตัวเนี่ย
ไปเอาเลยครับ
ช้อนมา
ไอ้ โอ้
อืม
ยเอาไปเพื่อน
อ๋อ
เอา
เอาไปไว้เหรอวะโอ
แก้มห่อเรียนแล้ว เอาบังอื่นเอาบังอื่น
้
ฟังนี่แก็บ
เอานี่ได้ปะวะ
เอาได้
หงายท้องเลย
นั่นละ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 
บางคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ใส่
ป้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยนั่นละ
โอ้ดึงไม่ได้
ว่ามันเฮ็ดหูหนูเนาะ โอ้โห
ดึ งไม่ได้เลยบัง
เอาทั้งยวงเลย
นั่นแหละโอ้เอาเล้ยเพื่อน
โอ เดี๋ยว
ใช้น้ำใช้น้ำ
มัน
ชั่ว
อ้าว่ามันเฮ็ดหูหนูอ่ะ <laughs> ไงคักไงเนี่ยเว้ย
ก็ผ่ากระเพาะบ่
ผ่าดิ
เอาไปขายให้บอยท่าประจันเลย
เดี๋ยววะ
เออกระเพาะปลารับซื้อกระเพาะปลา
<laughs> ก็พ่อปลา อู้ แซ่บคักนี่นะครับ
เอายาวนี่
เอาเลย
มาเรากับผมมีหยังเด้ เรากับผมมีพิษมีภัยกับผู้ใดอยู่เด้ เราสไตล์เราสั่นนี้แหละเนาะ
อิริยาบถมันเป็นแบบใดไง ซุปบักมี่ดอกซ้อนก็ได้นี่ก็ได้
ว่า
เห็นปะ
อ๋อ
<laughs> ชัดอยู่เนาะ
ปรับไม่บ่ตัวปรับไม่บ่
เอาปรับดิ เอาไปปรับอยู่โรงงาน
บ่
เออ แต่ว่าแกล่ะเป็นคนบอกวิธีถอดวิธีหยัง
อืม
อืม
ตาไหล
เดี๋ยวเวลาเขาจะเอาไอ้ เดี๋ยว ผมจะไอ้เว็บปลาตองเนี่ย ให้มันแห้งให้มันกรอบ เอามาตำ เป็นปลากด
อ๋อ
ปลาตองตัวคันเนี่ยตัวคันเนี้ย
ได้
ก็เหมือนปลาที่เขา
อืม
เคปะ
โอ้อยู่ต้องสูบยาเลย
มันจะเป็นหยัง
จะเราใช้ได้ผลแล้ว เสียงพาพจน์
โอ้เสียตั้งแต่ประเทศแล้ว ไม่สนใจแล้ว ประเทศเสียไปแล้ว
บ่น่าเลยเนาะ อ่ะ ลั่นละ จัดไป เอาดิชนแก้ว เอา เออ
เป็นภาพ
ใช่ไหม โอ้แก้วหลวงเลย
กดหนึ่ง
ตอนเช้ากำลังที่นอนอิ่มเต็มที่ที่บ้าน
หลับสบายที่หายเลย
ผมที่นอนน้อยนะ แม่งแต่เช้า
นัวหนังนัวดีเลย
นัวดิ
ใช่บนนัว
เสื้อแบบความเปียก
แต่เช้าพากันนั่งเล่นไปห้าง
มีงานนะ
ไม่สั่งงาน บอกว่าไม่รู้จะเอาไหนเหมือนกัน
อืม
แต่ถึงไม่สั่งเขาสั่งเอาอยู่คนเดียว
แต่น่าจะเอาหัวอยู่ใช่ไหม
ทีลูกน้องเขานี่กระดิกให้ล้างแต่ตู้เย็น ไอเอ็มบอกเป็นไงอ่ะ แต่ดึกลูกน้องเขาให้ล้างตู้เย็น มะม่วงนี่ปอกเปลือกทิ้งอ่ะอยู่ในตู้เนี่ยพอถึงนี่ปุ๊บก็สั่งลูกน้องเขาล้าง ไอ้เรานี่สั่งยันสุก
หรือเดอะมูล
เออจะมูลเมื่อคืนไอ้โจโทรไปแต่3 ทุ่ม ทำอะไรวะ หรือมูลโอ้ยเวลานี้เขาก็ไปห้างกันแล้ว ไปแล้วจะไม่เสร็จงานอยู่ ให้ผมไปส่งเอารถไปทำ รถไปถอยชนอะไรมาไม่รู้เรื่อง คนขับแท้ ลูกเขาไปเฉียวก็ไม่รู้
เมา
จอด
เมาหรือเปล่าเรียกว่าเมาข้ามเสือกอะไรไม่รู้กัน
ไม่รถมันไม่ค่อยไปออกไปนอกหรอกกินเหล้า
ออกมาเที่ยวบ่
ไม่แน่ใจมันก็เข้าไปทำงานแล้ว
ยังไง เหรอ
เลิกงานมันก็เข้าบ้านมันไม่ไปแวะไหน
โอ้โห
หน่อยเดียวไอ้กันชนหลัง
เอากล่องมา เออจัดไปจัดไป
โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ
เอาอยู่
เราต้องชน
เนื้อเน้นๆนะใส่กล่องน้ำ
ตรงท้องเนาะ
เออตรงท้องผมตัดเขาตัดหลังท้องเลย
เออ เออ นั่นแหละ
เพราะว่าคนทำปลา
เฮ้ย
เขาจะ สับอย่างเงี้ย
ใช่
หั่นเหมือนปลาช่อนน่ะ ผ่าเอาท้องออกต่างหาก แล้วก็สับสับอย่างนี้
ยิ่งไอ้สวายน่ะ ผมหนังท้องผมแยกออกจากกันเลยนั่นน่ะ
ก็ผ่าซีกท้องออกต่างหาก
แซ่บเลย ปลาพวกนี้ของแซ่บเท่านั้น
เอาขาหน่อยมาตั้ง ระยะได้เห็น หัวมันไม่มีขานั่น เห็นบ่ได้ ดูนะจวกจวก
อืม
ต่อไปเนี่ยนะ เอากา เสียบโซนเนาะ
มองนี่ปะ
<laughs> นี่แหละได้มองแล้ว
มองนี่ปะ มองเก้าหรอ
เออมองเกา อายุก็ ต้องส่งคนเดียวกินแล้วเนี่ย
ว้าย
หัวมันก็กินบ่เออกินบ่เบิดดอกอิ่มแล้ว
หัวเล็มอย่างดีนะหัวแบบนี้
มันใหญ่
เล็มทุกซอกดูดทุกซอกทุกมุมเหมือนหัวปลาดุก
เนี่ย
เนื้อมันติดมันอร่อยไง
มันเหมือนมัน เหมือนกับช่วงไอ้โคนหางน่ะ มันเนี่ย
เออ
มันเนื้อมันแน่นดีเด้เพราะว่าหางมัน
ตรงหนังอะไรมันจะติดหัวซอกมุมมันอร่อย
ออก ไอ้ปลายหางมันดินอย่างเงี้ย
ก็เมาเหมือน กระดูกหมูอะไรที่เขาต้มเปื่อยนะ
เออ
ตรง
พวกคอพวกไอ้เออ
หัวหมูพวกนี้มันจะ ควัก
ร่อนออกหมดเลย
ควักอยู่ตรงข้างในอ่ะ พวกมันอะไรไขข้อมันพวกนี้มันจะอร่อยนะ สองอย่างเลยหัวปลาดุกหัวปลา
ครับผมครับ ผมอะไรผมจะกินกัน
ชิมใส่กล้องให้หน่อย
ตักตักตักเลยกองไฟด้วยเห็นอยู่เนี่ย
เมื่อเช้า ไปพอออกกะไปหาตะเปียนมา
อ่า
เออ ไปดูยางก่อน ว่าตกลงปุ๊บก็ไปหาตะเปียนกลับมากินข้าวเข้าไปเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนเปียนมา
ยางรถใหญ่นี่นะ
เออ
เป็นไร
มันหมด
โอ้มันหมด
ปี หมดปีไง
มันถึงอันนั้นแล้วใช่ไหม
เอาละ
ไปเปลี่ยนไหนพี่
อ๋อ
มันเริ่มเทิมเลย นี่ข้างโรงเรียนหมู่บ้านไอ้มันโป
โอ้ ตึกเหลืองอะนะ
เออ
เดี๋ยวปลาบู เดี๋ยวจะต้มปลาบูเราเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวปลาบูมาต้ม ต้มก็เข้ากายแล้วกันนี่แหละก็มันนี่แหละว่าได้ไปกับผู้ใดดอกว่าที่นี่ เตรียมโซดอยู่นี่แหละกู
แล้วเข้ากี่โมงเนี่ย10
จะชวน
โมง
ไม่เข้ารถไม่มี
อ้าว
หมดแล้ว
เหรอ
เขาเลื่อนไปมั้งผมว่า
ก็เห็นบอกว่ามันมีถึงสิ้นเดือน
ก็เห็นว่ามีสิ้นเดือนเหมือนกันมันไม่แน่นอนไง พอดีผม
มันยังดีนะมันไม่เอาน้ำมันเก่า มากันเนี่ย
อืมเดือนหน้า เดือนหน้าละเต็มเต็มแล้ว1,200
ก็เหลือแค่นี้ อยู่กับไอ้เตี้ยสองคนเมื่อคืนเนี้ย
อืม
มันก็เลยขอมันเตี้ย นอนก่อนเดินออก
ไม่ไป
ดู ข่าวแล้วก็
เอาชื่อเมีย
ดูข่าวแล้ว โมโหพูดถึงแล้วโมโห
ไม่ ไม่อยากจะพูดออก
เอออย่า
เปิดช่องไหนก็มีแต่ข่าวไอ้นี่แหละ
ไป ไป ไปอิงตามมันมากแล้วประสาทเสีย
ไอ้เตี้ยบอกว่า หัวอะไรเตี้ยบอกผม
โมโหแทน
ปลาสวาย ว่าแต่ก็โลกว่าเนี่ยครับ
เดี๋ยวพี่รอกินหมกหม้อด้วยกัน
รอก่อนมันไป
เออเดี๋ยวจะ
อุ้ย
ไปทางธุระอีก
บอก
อืม
กินด้วยกันก่อน
ไอ้
เราเยอะชวน
ชวนไอ้โอโอก็ไม่มาหรอกมันใกล้
เอ้ยก็แซ่บว่า เอ้ย
มันใกล้มันใกล้
ไป
ใคร
ไม่มามันไม่ยอมมาไหม เงือดลายวะ
ไม่ได้หยอก
โอ้ พอได้กินแล้วมันจะไม่ หยุดเลยดิมันจะไหลดิ
เมื่อวาน
วันนั้นน่ะเชื่อไหมวันนั้นที่มันเขาอย่างมากินกันวะเขาอย่างมาเฮ็ดกินวะ
อะไรเหมือน
เออวันที่หมก
ห
เอามาหมกหม้อรอบนึงนะ
มกหม้อปลากด หมกหม้อปลากด
หมกหม้อปรากฏแล้วก็ยังอย่างนึง ต้มอีหยัง
ต้มอึ่ง
เออก็ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
อ๋อ
สามคนวันนั้น4 โมงกับ5 โมงเย็นได้แยกออกจากกันเลย้
โอ
ไหล
ทำงานแทบตาย
จะไปแล้วเนี่ยจะ
ไปทำงานที่ทำงาน
ไปรถเราได้ยังมาอีกแบนหนึ่งเดี๋ยวยังกลับมาอีกแบนหนึ่งหมด
วันนี้ไอ้ไม่มาเนี่ย
ไปเขา
แต่มันดีนะพี่มันปลาเนี่ย ถ้าเป็นปลาปรากฏก็มีปรากฏเลี้ยงนะ เหมือนปลาคังอ่ะปลากดคังหางแดงอ่ะ
อืม
เขาเลี้ยง มันต่างกันเลยนะกินรสชาติเนื้อกับรสชาติเนี่ยมันต่างกันนะเออ
เนื้อมันจะไม่ ปลาเลี้ยงกับปลาธรรมชาติมันจะต่าง
เบิ่งแต่ ไอ้บักเนี่ยงอะดีเจพุ่มไปหา
อืม
ลุงน้อยประคังกันแล้วเออ
อืมอืม
ต่างกันเลยนะ
โอ้โหไปตกปลาคังแม่ง ไอ้ไอ้แล้วไอ้เบ็ดแม่งเป็นลำเลยเนาะ
โอ้พี่
เออ
ไอ้นั่นก็โคตรนั่นเลยไอ้ต้อมไหม
อ่า
อืม
ทำมาหากินอ่ะปลา
ปลาข้าว
ข้าวไหมโอ้โห
ปลาข้าว หัวมันต้มอย่างนี้แหละ แล้วว่าพวกช่วงท้ายๆหางมาเอามา
ตัวเท่ากับเด็กน้อยนะ
ทำหมก อย่างนี้เลย
ใช่ไหมล่ะเออ
อืม
อร่อยนะบางนะไม่ใช่มันปลาข้าวอ่ะ
ที่มันไปปักเบ็ดแม่น้ำใหญ่อะนะ
เออนั่นแหละ
อันนี้มันไปเมืองนอกเลยเนี่ย ไปหาปลา
ไปอเมซอน
อืม
เออ
ดีเจภูมิ
สุดยอดจริง แต่มี อีกอย่างหนึ่งก็อร่อยพี่จิ๋ว หั่นหั่นนั่นทีหละถ้าตัวใหญ่ก็ต้องเฮ็ดเป็นตอนแยกตอนเฮ็ดเป็นตอนหน่อยๆตอนเนี้ย
อืม
ทอด แล้วก็เอามาไอ้ ผัดเผ็ด
อืม ผัดเผ็ดผัดฉาอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างนี้ อ่าอย่างนี้เลย
ทอดแล้วก็มาผัดชานะ
อืม
อืมก็ ชะโด
โอ้โหชะโดมันต้องไอ้อะไรวะจิ้มจุ่มเลย
พี่ไม่ต้องจิ้มจุ่มพี่ชะโดนี่ เราทำเราเอาแต่เนื้อไหมเราหั่นหั่นหั่นเป็นเนี่ย เราไปตาก